สบายด
สวัสดีครับ
ี มินตาสาวลูกติด
พ่อใหญ่สำลิดปู่กับหลานน้อยนะครับ
มื้อนี้เราจะมา
เมื่อนี้จะมาลุยสวนกันนะครับ พามินตาจะพามาลุยสวนนะครับ
อันนี้เป็นพ่อใหญ่เป็นคนตัดมินตาเป็นคนดึงเด้อ
มา เฮ้ย เอาเอาดิ่งลงไปเอาเอาจวด
มา
เฮ้ย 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 เฮ้ย
จะบ่เร่งเต้
บัว
เนี่ย
โอ้
ไปเลย
ติดดีๆว่ะ
จะบ่เร่งเด้เมื่อกี้น่ะ
ไป ตัดหญ้ากัน
ตัดทางนั้นทางนั้นก่อนบ่ ไปเฮาไปเบิ่งพ่อใหญ่ตัดหญ้า <laughs> มื้อนี้เฮาจะมาเบิ่งพ่อใหญ่ตัดหญ้า เพิ่นเป็นคนตัด มินตาเป็นคนดึงคนแรก <laughs> เอิ้น เฮาจะมา ตัดหญ้าไว้เฮาก็จะมา แปลงอ่ายกทอ
อันนี้หญ้าหญ้ากล้วย
หญ้าควายบ่
หญ้ากล้วยมันหยาบอีหลี
หยาบ
หยาบ
คนก็หยาบบ่ <laughs> หญ้าควาย เพิ่นว่าหญ้าควาย เฮาจะมา แปลงตัดแปลงที่เฮาจะมา เลี้ยงกบ เราจะมาเลี้ยงกบ เอาทอขึ้นต่อต่อกันเป็นสองทอเราจะมาเลี้ยงกบเลี้ยง
โอ้
ระวังถือทอเด้อ ฝนตกแล้วที่นี่หญ้า ขึ้นหญ้างามงามหญ้าควายนี่ขึ้นไวไวหญ้าก็ได้ ตัดเอาลงต่ำๆได้แม่ เฮ้ย ตัดสูงสูงพ่อใหญ่นี่ก็ได้ <laughs> ตัดหญ้าข้างบ้าน เป็นจั่งใด
<laughs> ออกกำลังกายเนาะเหงื่อเหงื่อออกได้ได้เหงื่ออยู่ได้กำลังกายเด้ ตัดหญ้าแล้วแล้ว ก็ยังบ่บ่ร้อนคักดอกมัน
เนาะ
อ่า เอาตามที่ตัดได้เนาะ
แม่นอันนี้เจ้าตัดสูง
อ่ามันหยาบหยาบหญ้าควายแหมมันมันเป็นหญ้าตั้งแต่ฤดูแล้งเห็นบ่
มา
มันแทบจะบ่ได้เห็นบ่ค่อยเร่งเร่งเร่งแรงถ้าบ่เร่งแรงมันก็บ่ขาด
อ่า แม่น
หยาบอีหลี
หยาบหญ้าควายนะ
หยาบ นะ เดี๋ยว
ยาก
ถ้าฝนตกก็คงจะเอาหมกจกเสียออกได้เนาะ อ่ะ เฮ็ดแนวต่อไปเดี๋ยวบัดนี้เล่นของหนักกว่านี้อีก
เล่นของหนัก
อ่ะ
มันคืออิหยังเล่นของหนัก
นั่นดิทอ สิยกคอนะครับบัดนี้
วันนี้เราสิมายกท่อว่าซั่น
<laughs> จะจะยกท่อเพราะว่าอัน ตัวนี้มันมันมันเป็นท่อที่มีก้นสำหรับเลี้ยงหอยว่าจะเลี้ยงหอยแต่บัดนี้ยกเลิกจะบ่เลี้ยงหอย
แม่น อ่า
จะเอาก้นมันออกจะทุบก้นมันออก
เราจะมาเลี้ยง
ตอนแรก ตอนแรกคิดว่าจะซื้อท่อแล้วมา
วางใส่
วาง ก็เสียดายแล้วก็มันเฮาเฮาบ่เลี้ยงหลายปานนั้นเนาะ
แม่นเสียดายล่ะ แม่นเราบ่ได้เลี้ยง
ก็เลยจะ จะทุบนี่ออก
ขายเราเลี้ยงกินซื่อๆเราบ่จำเป็นลงทุน
เอาตัวนี้ไปวางเทิน อันทางในหั่น
แม่นเราทุบก้นมันก็ได้
แล้วก็กบหน่อยมามาลงมันก็สิบ่โดดออกได้
แม่น เอาเอาสองท่อบ่
เอา ค่อยว่าจะเอาจากสี่ทอ
สี่ท่อ
เอาจากสี่ทอไปวางเรียง
อืม
แล้วก็ทุ่มนี่ก็สิเหลือหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ยจะเอาดินมาใส่กระปุกของ
อ่า
ดีกว่า
โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยว
ไป
มาจวดกัน
จักหน่อยเฮาเราจะมาเบิ่ง
เอาเครื่องไปไว้กัน
พ่อใหญ่สิเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
โอ้ย งานหิน
งานหิน
งานหินแกนขอรอ <laughs> ก็โครงการโครงการก็คือจะ เขามีทออยู่แล้วเนาะ อ่ามันจะมีแถวละเจ็ดทอ ตัวนี้ก็เลยว่าจะเอา เอาเนี่ย มาเบิงมาเบิงก้นมัน นี่นี่อันนี้คือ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 หินที่เทแล้วมาเบิงตัวที่เทแล้ว
อันนี้ตัวที่เทแล้ว
ตัวที่เทแล้วคือคือปกติทุกทุกท่อนที่เป็นแบบนี้ก็คือ
แม่น
เฮาเฮ็ดอันหมองเลี้ยงหอย
แม่น
แต่ว่าบ่สำเร็จ
แม่น
มานี่ ก็จะซับวางดินี่จะจง ป่าอันนี้จะออกหนึ่ง
อืมวาง
สองสามอันจะเหลือสิบสี่ทอเฮาจะเอาดินมาใส่ดินมาใส่แล้วปลูกของ
แม่น
แล้วก็มา เฮาจะมากลนจอก้นมันออกเนี่ยมองมันยากเนี่ย ก้นมันแข็งพอเฮาซีเมนต์เท แล้ว ที่ถ้าเฮาได้ท่อเป่าๆแล้วเฮาก็สิไป เอามาตั้งเทิร์นกันทั้งนี้ นั่นเป็นสองทอสองทอสองทอ หนึ่งสองสามมันมา สี่ห้าเอาเอาพูนสองสองอันสุดท้าย มาตั้งมาตั้งก็จะได้เป็น ห้าชุด ห้าชุดเฮาเจียวกบหน่อยมาเลี้ยงครับพี่น้อง เอานี่สามทอสามทอใหญ่เบิ่งนี่สามทอใหญ่ ตัวนี้
สิได้กินกบดูดูแหละเนาะวันนี้นะ
อืมได้กินกบ สามทอใหญ่นี่สิเอาปลาดุกมาเลี้ยง
ปลาดุก
เอาแค่ปลาดุกพอ
ปลาดุกว่ะ
เพราะปลาดุกมันเลี้ยงง่าย อันนี้เสียวน้ำมาใส่เพราะว่ามันมันมันจะถึงเวลาที่จะได้เลี้ยงแล้วล่ะเพราะว่า มันสิเกินมันสิฮอดยามฝนตกแล้ว มันเมื่อกี้นี่บ่อยากเฮ็ดหยังเพราะมันร้อนหลายเนาะ
แม่น
โอ้ยเบิ่งต้นอันนั้นมันเป็นดอกเป็นดอกกระต่ายคือบักฮุ่งจังซี่
อืม
บักฮุ่งเป็นดอกก็แห้งตาย ตั้งแต่บักกล้วยยังแห้งตาย
แห้ง
<laughs> เงือดบ่
มะกล้วยของเรานี่สิได้กินบ่น้อ
เออบ่ได้กินก็เอาได้ซ้ำได้ก็เอา
ข้อยไปบีบมันมันคือว่าเห็นบ่สมบูรณ์เนี่ย
บ่สมบูรณ์ดอก มันต้นมันตายพ่าย
แม่น
ฮะหม่องยากมันสิอยู่หม่องเนี้ยเบิ่งสิซับให้เบิ่ง แต่ว่านั่นก็ค่อยก็ซับแบบนี้เด้
อืม
เห็นบ่ที่เฮาไปปลูกหอมเจ็ดท่อนะ
แม่น
ที่จริงมันจะมีอีกท่อแถวหนึ่งอยู่นี่เจ็ดท่อ
แม่นแล้ว มันเป็นสามแถว
สามแถว
งานหินว่ะดิ โอ้โห
สอดแล้วสอดแล้วเห็นไหม
แข็งแรงเนาะ
ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปจังซี่ล่ะ อืม เขาจะเอาไป เอาไปตั้งเทิร์นตั้งเทิร์นเพื่อว่าบ่ให้กบมันดิบโดด
อันนี้ยังบ่เฒ่าเธอเด้อพี่น้อง
บ่เท่าติ
เบิ่งแม่ แข็งแรงอยู่เด้
<laughs> จะว่าแข็งแรงยนบ่ <laughs> กัน ตัดสินอยู่ที่เจ้าแล้ว เอาพ่อไปพ่อมาได้อยู่ นี่ ฮะ
อืม
นั่น เห็นบ่ เดี๋ยวมันก็ได้
ค่อยเฮ็ดค่อยไป
ค่อยเฮ็ดค่อย ค่อยเฮ็ดค่อยง่ายเพิ่นว่า
แม่น
อืม
วันนี้สิได้จักทอ
เอา มือละทอ
ทะลุเลยบัดนี้
โอ้ยมันสิบ่แตกบ่เนาะ มันคือยุบยุบไปไกลแท้
บ่แตกดอกเจ้าก็บ่ต้องเอาแห้งหลาย
เนาะ
จงไว้แด่แห้งน่ะ
เฮ้ย โอ้ยมีเท่าใดใส่เบิดแล้วโอ้
เออ
ออกครึ่งนึงแล้ว บ่แตกท่อบ่แตกแต่ว่าก้นแตก
แม่น
หั่น โอ้ยสบาย
ปานนั้นยังว่าสิซื้อเอาว่าซั่น
ว่าที่ซื้อเอาแล้ว
อืม โอ้ สุดยอด
เดี๋ยวจะลองเบิ่ง จะลองลองลองเบิ่งจากอันก่อน
สุดยอด
ได้แล้วทอหนึ่ง กะสำเร็จไปแล้วครับชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
นี่คือเป็นชุดเลี้ยงกบเฮา
แม่น
<laughs> เกิดมาเนาะ กะสองสองทอต่อกันแล้วก็
สองท่อต่อกัน
ข้างบนนี้ก็จะ เอาแนวมาปิดอยู่
เอาอิหยังมาปิด
ผ่าผ่าแง่งก็ได้ผ่าแง่ง
อืม
ผ่าแง่งก็คือผ่าผ่านี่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  ของเขามีหลายมีเป็นม้วนเลย ซื้อมาไว้เป็นม้วนตัวเนี้ย
อืม
ตัวนี้มา
ยังอยู่เนาะ
โอ้ยเป็นม้วน
อ๋อ
ซื้อมาใหม่หนึ่ง
อืมเออตอนนั้นข้อยเก็บหั้นนี่ข้อยลืมละ
เออตัวนี้ตัวนี้เขาก็จะมาปิดนี่แล้วก็เขาก็
อ่าปก
เอากระเบื้องมาปิดไว้ครึ่งหนึ่งหรือว่าจังใดเพราะว่ากบมันก็ต้องการแดดคือกัน
แม่น อืม
มันก็บ่ต้องการความ ทึบ หลังคาบ่มุงดอก
บ่ทำ
ก็คือปล่อยธรรมชาติเลย มันจะได้อยู่หาชุด
แม่น
เอาเอาตัวนั้นมามาใส่นี่ เอาตัวที่สองมาใส่นี่
ให้มันแล้วเลยเนาะมื้อนี้อะ
แล้วแล้วแล้วเอาตัวนั้นมาใส่นี่
โอเค
เอาตัวสุดท้ายมาใส่นี่ใส่หาตัว
โอเคแป๊บเดียวนึงก็ได้แล้วดิชุดนึงแล้วดิ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็สิเอาดินมาใส่
แม่นเราจะมาปลูกผัก
เอาดินมาใส่ เอาดินมาใส่เอาดินมาใส่อาจจะปลูกต้นนั้นต้นนี้
แม่น
ปลูกผักไว้ถ้ากินนะครับพี่น้อง หม่องอยู่หม่องเซาครับเป็นเฮือนซ่านบ้านซองของเฮาก็เป็นหม่องสี่หม่องทำงานต่างหากเนาะก็ติดกันหม่องทำงานกับหม่องเฮ็ดอ่า อ่าหม่องหม่องเฮือนก็อยู่จังซี่แล้วก็มีหม่องที่สำหรับปลูกสิ่งปลูกของไว้ได้กินเนาะ
แม่น
เป็นว่าเป็นตู้เย็นข้างบ้านนะครับผม
แม่นแล้ว
พอได้เก็บอยู่เก็บกิน ที่เพิ่นเอามาจากเมืองลาวเป็นหยังนี่บักทั่วเบอร์ติ
มักถั่วเบอร์
ทั่วเบอร์เป็นบักคิงบักหยังจังซี่เป็นผักกาดได้กินนะครับปลูกไว้ได้กินโลดนะครับ
แม่น
บ่แม่นแนวยากนะครับขอแต่ว่าเพียงแต่ให้ลงลงมือนะครับ เอาปิดคลิปซะ
อืม สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะแต่ก็ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลูกติดแล้วก็ช่องมินอ่าปู่หลานน้อย
ครับปู่กับหลานน้อย
แม่นคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย